ทั้งความคิดสร้างสรรค์และการประยุกต์
เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย
ผู้ชนะการประกวดจะได้รับพระราชทานเหรียญรางวัล ได้แก่เหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญนาค รวมทั้งมีรางวัลพิเศษ Best of the Best ซึ่งจะได้รับพระราชทานเหรียญทอง
โอ๊ย
และสร้อยคอทองคำด้วย
โอ๊ย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรสมัครยพงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อน
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
ผิวดู glow ใสได้ 9 ใน 10 ของคนผิวคล้ำที่คลินิกเลือกใช้
โอ๊ย
L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum ผิวดู glow ใสทันที ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ
โอ๊ย
Glycolic Bright Serum มีแบบซองด้วยนะ จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
มันจะพังไหมลูก เฮ้ย อะไรคะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรคะ
เพราะหัวใจของกระบะเครื่องยนต์ เป็นพลังคู่ใจให้
โอ๊ย
ไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมัน ซื้อวันนี้ข้อเสนอพิเศษถึง 31 ตุลาคมนี้
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัล
โอ๊ย
โดฟสูตรใหม่ทำเสียให้ดูสวยจริง ของสวยแม่มันจริง โดฟที่ทำให้กลับมาใช้โดฟโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ผสานเซรั่มอนุภาคเล็กช่วยบำรุง